สวัสดีครับวันนี้ เดี๋ยวจะมาทำแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ของเว่ยนะครับผู้ชมนะนี้ วันนี้จะมาทำแบตเตอรี่ของใช้งานได้เลยครับเป็นสีพาด ซึ่ง ทำไมยังไงแล้วก็ เรากดที่ตรงข้างค่าได้เลยตรงข้างนั้นค่า ตรงตั้งค่านะครับตรงตั้งค่านั่นเอง กดเข้าไป แล้วกดแบตเตอรี่เข้าไปครับ มันจะมีรูปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ภาษาไม่ใช่แล้วนะครับ แล้วกดแบตเตอรี่ไปเลยนะ กดเข้าไป โอเค การแบตเตอรี่นะครับ โอเค จะขึ้นแบตเตอรี่นะเหลือ ครึ่งซึ่งแบตเตอรี่เนี่ย มันจะขึ้นมา62%นะฮะว่าจะผมจะซึ่ง ให้ดูแล้วก็ความมันจากไหนนี้ ถ้ามันจากไหนแล้วก็ เรากดมีคุณภาพแปะของ การใช้งานแบตเตอรี่นะครับแล้วก็6เดือนอีก ตรงลูกศรแบบนี้เลยนะครับตรงลูกศรนะ62%นะฮะ กดเข้าไปครับแล้วกดนะ มันจะมีสีกับพวกมันจะมีปรับปรุงอีกสีภาพนะฮะ แล้วกดเสร็จสิ้นนะ แล้วก็ แปะกันโอเคอย่าลืมกดติดตามนะ subscribe กดแชร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายครับผู้ชม